ซื้อมาให้พ่อกินนะ
เอา
โม
นะโมนะโมเอ้ยนะโมเด็กวัดเด็กวัดหลวงตา
ใครครับ
เด็กวัดของหลวงตาดูแลหลวงตาอยู่
แล้วมาหรือเปล่าล่ะ
มันไม่ได้เอาตังค์เอาอะไรหรอก
อ๋อ
อาศัยกินข้าวบูดก้นบาท สงสารนะโมด้วย ไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียว
ไหวไหมนา นาไหวไหมครับ
เฮ้ยใครวะ ขี่คอไอ้หนูไปขี่คอใครมาเนี่ยลูก
วานให้น้ำมาส่งครับผม
วานน้ำมาส่งเหรอ
โอ้ยปี่เป่ายังไงไม่เหมือนเดิมเลยครับ
ปีจะเป่าเหมือนเดิมไม่ได้สิเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนเบื่อ
โอ้ยงามไส้ นี่หมดเรี่ยวหมดแรงเลยครับต้องให้น้ำมาส่งครับเนี่ย
หมดเรี่ยวหมดแรง
ใช่ครับ
หมดเรี่ยวหมดแรงเรื่องอะไรเนี่ยลูก
ตั้งแต่หัวค่ำยังเดินไม่หยุดเลยครับ
แฟนคลับมาหา
เดินขี้ทั้งคืนเลยครับ
ท้องเสียลูก
ท้องเสียตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ
จริงเหรอลูก
ไปเข้าห้องน้ำมาหวิดหวิดออกไม่ได้เลยครับ
เข้าห้องน้ำเกือบออกไม่ได้
ใช่ครับ
ทำไมออกไม่ได้ลูก
น้ำขังครับ
โดนน้ำขัง
ดีนะที่นี่ไม่เก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์
ที่อื่น5 บาทต้องมี
ไปค่าน้ำค่าไฟเขาลูก
นะโมเคยเจอมาแล้วครับ
เป็นไงลูก
โอ้ยแล้วไม่ได้พกกระตังไปเขาไม่ให้เข้าครับ
โอ้นี่ไงมันต้องมีกัน
ชั่วโมงนั้นอย่าว่าแต่5 บาทเลยครับ
ทำไม
บ้านพร้อมที่ดินผมก็โอนได้ครับ มันไม่ไหวจริงๆครับผม
มันไม่ไหวแล้วว่า
ใช่ใช่ครับเมื่อคืนไปเพชรบุรีมาครับ
เพชรบุรีสิคนเยอะ
ห้องน้ำมี3 ห้องครับ
โอ้
นะโมปวดท้อง
เออ
ห้องน้ำนี่ข้างหลังเป็นรางยาว
เคยเห็นเป็นรางยาวๆ
ทะลุถึงกันครับ
เออทีเดียว
นะโมเข้าห้องแรกเลยครับ
เป็นไงลูก
ทีแรกมีขันครับผม
เออ
พออึเสร็จเรียบร้อยหันกลับไปขันลอยไปแล้วครับ
ขันลอยไปอยู่อีกห้องนึงอีก
ใจผมก็ก้มมองดูโอ้ยห้องริมนู้น เจอผู้ประสบภัยเหมือนผมเลยครับผม
โอ้โหมีคนแย่งขันกัน
สี่ตาแลจ้อง จ้องกันไปจ้องกันมานับ1 2 3ในใจครับ
ทำไงลูก
วักขันแย่งกันครับ วักแย่งกัน
สรุปเราได้มา
ห้องกลางมาจากไหนไม่รู้ครับ
เป็นไง
หยิบขันน้ำไปใช้เฉยเลยครับ
เอา
ใช้เสร็จไม่ใช้เปล่าครับ
ทำไมลูก
เอาขันวางไว้ขอบอ่างด้วย
เกเลย
โอ้ยนี่นะโมทำไงครับ
แล้วขันก็ไม่มีแล้วหนูล้างยังไงล่ะลูก
ต้องเอาตูดลงไปแฝงในรางครับ แล้ว
โอ้
นะโมออกมาพระเดินสวนเข้าไปครับ
โอ้โห
ผมว่าพระองค์นั้นก็คงทำเหมือนนะโมนี่แหละ
ไอห้องที่สามป่ะ
ใช่ครับ
ไอผนังสีชมพูเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไอห้องนั้นฉันเข้าไปสระผมมา
เป็นพระสระผมได้ไง
โอ้
ไอ
โอ้ถึงว่าหลวนตานี่รังแคนี่เหลืองอิดเลยนะครับเนี่ย
ไอ้นะโม
ครับ
มึงไม่คิดจะเกรงใจใครเลยไง
เกรงใจเรื่องอะไรครับ
มึงลงจากลุงเขาก่อนทีเนี่ย
โอ้
ไอ้ห่าเอ้ย
ลุงจ้าง200นี่แหมคุ้มเลยนะครับลุง เดี๋ยวเอาลุงลงแป๊บนะครับ
ลงละลงแล้วเขาลุงไปขึ้นอะไรตรงนั้นล่ะลูก
ดีนะสีน้ำตาล แม้ถ้าสีดำนี่คิดลึกกันทั้งประเทศเลยครับ
โอ้ย
ลุงลงก่อนครับ
ลุงน้อง
สรรหาของเล่นไหม
ลงจากลุงก่อน ลงจากลุง หนูลงจากลุงคนนี้แล้วไปปลุกลุงคนนั้นด้วยนะลูก
ครับ ก่อนที่นะโมจะลงจากหลังก่อนหน้านี้ลงทุนไปแล้วครับ
แล้ว
นี่แล้ว นี่ไปลุงอยู่นี่ก่อน
ไอ้หนู ไอ้มุกลงทุนนี่ต้องปล่อยผ่านเลยมั้ยลูก
ผ่าน
โอ้
โอเคครับผม
ดีนะตะลุงคนนั้นไม่ได้ยินไม่งั้นอันตายเลย ฮะ
อ้าวหลวงพี่ไม่ขึ้นมานั่งด้วยกันล่ะครับ
อะไร โอ้
พี่พ่อมึงสิ เขาเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้บวช
อ๋อแล้ว
สวดไวๆกันเถอะเจ้าค่ะ
ไม่ครับ
มันจะเลยเวลาแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้ทำสัญญากับเจ้าภาพเลิกเที่ยงครึ่งก็พอเนาะ
โอ้นี่ขนาดแค่ยังไม่ถึงครึ่งคืนหน้ายังบูดขนาดนี้เลย แสดงว่ากราบ
ไอ้น้ำโม แล้วมึงให้หลวงตากินน้ำอะไรเนี่ย
โอ้ยหลวงตากินไม่ได้ครับ
มันน้ำอะไร
ฉี่นะโมเองครับ
เฮ้ย
เก่งนะ
เก่งไปแล้ว
รักเขา
เก่งหาพ่อเหรอ
หลอก
อันนี้ใช้ได้ครับ
ไอ้โมโดนหลอก
โอเคครับผม
โอ้ ภาพงานนี้ดีเลยอ่ะ อ้าวคุณโยม
ไอโมเป็นอะไรหยิกสีข้างกูจังเลย
จ๋า คุณ
เฮ้ยไอหมอ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีลูก
ไอโมท้องเสียมัน
อะไรครับโอ้ย
อะไรเนี่ย
วันนี้ไม่